เนี่ย ผลงานของขุนแผนกาฬสินธุ์ครับ คอกเกษตรกรครับ แข้งขาครับ ใหญ่มาก ขาใหญ่มากครับข้อขาใหญ่ โอ้ เบิ่งตีนครับ ตีนโคตรใหญ่ เทียบกับมือ นี่ดอกเขา เขาใหญ่ครับ ดูแค่หลัง ดูไหล่หน้าครับ กว้าง หลังกว้าง อันนี้เป็นแม่ครับ แม่เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้าน คอกเกษตรกรครับคอกบ้านๆเลยครับ อายุ ตอนนี้น่าจะ 4-5 วันแล้วครับ สายเลือดเงินอุทัยครับ เงินอุทัยเพชรอุดรเบิ้มพันล้าน โอ้สุดยอดครับ บักละ ผลงานแบบนี้หายห่วงครับ พี่น้องเกษตรกรค่าผสม 2,000 บาท ได้ออกมาแบบนี้คือสุดยอดแล้วครับ นี่ตัวผู้นะครับ ข้อขาใหญ่มาก ฝากติดตามหน่อยนะครับ